ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนวิธีการลงทะเบียนเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Jeunesse ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการสมัคร โปรดจำไว้ว่าหากคุณออกจากหน้าจอการสมัครหลังจากได้กรอกอีเมลลงไปแล้ว คุณจะได้รับอีเมลที่มีลิงก์ให้คุณกลับไปกรอกใบสมัครต่อจากเดิมได้ ในการสมัครสมาชิกกับ Jeunesse ให้คุณไปที่เว็บไซต์ของคนที่สปอนเซอร์คุณ และคลิกที่ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน ในหน้าถัดไปเลือกประเทศที่คุณต้องการเป็นตัวแทน และเลือกภาษาที่คุณต้องการ หลังจากนั้นคลิกไปต่อ ในหน้าถัดไปให้คุณกรอกข้อมูลต่างๆอย่างถูกต้องแม่นยำ เมื่อคุณได้กรอกข้อมูลเหล่านี้ครบแล้ว คุณจะต้องคลิกยอมรับว่าคุณได้อ่านข้อตกลงด้านความเป็นส่วนตัว และยินยอมให้ใช้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของคุณ หลังจากนั้นคลิกเข้าร่วมตอนนี้ หน้าถัดไปให้คุณเลือกว่าคุณจะสมัครเป็นรายบุคคลหรือในนามบริษัท สำหรับวิดีโอนี้เราจะสอนวิธีการสมัครแบบรายบุคคล คุณจะต้องยืนยันว่าคุณอายุอย่างน้อย สิบแปด ปี และได้อ่านและยอมรับตามข้อตกลงของตัวแทนจำหน่ายแล้ว หลังจากนั้นคลิกเริ่มกันเลย เราจะกรอกโปรไฟล์ของคุณให้เรียบร้อย ขั้นตอนแรกให้คุณกรอกที่อยู่บ้าน แล้วคลิกบันทึกและไปต่อ หลังจากนั้นใส่ชื่อเว็บไซต์และ username โดย username ของคุณจะปรากฏขึ้นมาใน ยู อาร์ แอล เมื่อคุณโฆษณาธุรกิจของคุณ คุณสามารถใช้ลิงก์นี้ในการให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้า และสมัครเป็นสมาชิกกับคุณ เราจะมีการส่ง password ชั่วคราวไปให้ทางอีเมล โดยคุณจะใช้ username และ password ชั่วคราวนี้สำหรับการล็อกอิน JOffice ครั้งแรก ในหน้านี้คุณยังต้องกรอกรหัสบัตรประชาชนและวันเกิดของคุณลงไปด้วย หากคุณมีผู้สมัครร่วม คุณสามารถกรอกตรงนี้ได้เลย เมื่อคุณได้ยืนยันแล้วว่ารหัสบัตรประชาชนที่คุณใช้สมัครนั้นถูกต้อง คลิกบันทึกและไปต่อ ถัดมาคุณจะเลือก Jeunesse Starter Kit ซึ่ง Starter Kit นั้นจะรวมถึงตัวเว็บไซต์และ JOffice ของคุณเอง เมื่อคุณคลิกเลือกเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกและไปต่อ หลังจากนั้นคุณจะเลือก Sign Up Package โดยคุณสามารถเลือกหรือข้ามมันไปเลยก็ได้ เมื่อคุณเลือก Sign Up Package คุณสามารถคลิกเข้าไปที่ชื่อของ Package เพื่อดูรายละเอียดของ Package นั้นๆได้ เมื่อคุณเลือกเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกและไปต่อ หลังจากนั้นคุณสามารถเลือกออเดอร์รายเดือนได้กับ Smart Delivery โดยระบบนี้จะเก็บเงินและส่งของให้คุณรายเดือนโดยอัตโนมัติ คุณสามารถตั้งค่ามันได้ผ่าน JOffice คุณสามารถที่จะเลือกใช้ Smart Delivery หรือไม่ก็ได้ เมื่อคุณคลิกไปที่ภาพสินค้า รายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านั้นๆจะปรากฏขึ้น เมื่อคุณเลือกสินค้าและแพ็กเกจที่ต้องการทำ Smart Delivery เรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกและไปต่อ ในหน้าเช็คเอาท์ให้คุณกรอกที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าหากต่างจากที่อยู่บ้านของคุณ พร้อมทั้งยืนยันเบอร์โทรและอีเมลของคุณอีกครั้ง เลือกวิธีการจัดส่งสินค้า เมื่อคุณเลือกวิธีการจัดส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว เลือกชำระเงิน เลือกวิธีการชำระเงินและทำตามกระบวนการให้เรียบร้อย หากคุณสมัครผ่านมือถือและเลือกบัตรเครดิต คุณสามารถสแกนบัตรเครดิตเพื่อกรอกข้อมูลอัตโนมัติได้ เมื่อคุณกรอกเรียบร้อยแล้ว คลิก Review Order และตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนการชำระเงิน หากคุณสมัคร Smart Delivery คุณจะต้องติ๊กยอมรับข้อตกลงในการเข้าร่วมโปรแกรมในหน้านี้ หลังจากนั้นคุณจะสามารถตรวจสอบออเดอร์และข้อมูลการสมัครทั้งหมดของคุณ หากทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน คลิกส่งออเดอร์ เพื่อทำการสมัครและรอรับหมายเลขออเดอร์ของคุณ และนี่ก็คือวิดีโอสอนการสมัครเป็นส่วนหนึ่งของเรา ขอบคุณที่เข้าร่วมครอบครัว Jeunesse หากคุณมีคำถามกรุณาติดต่อผู้แนะนำหรือ upline ของคุณ